1 2สวัสดีครับวันนี้มาพบกับจุ๊บจัดให้อีกแล้วนะฮะวันนี้จะพามาชมเป็นแฝดคนละฝานะฮะก็จะเป็น Space Cab จะเป็น Cab 4 ตัวนี้จะมี S Auto นะฮะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะอันนี้ตกแต่งกัน เป็นสีเงินทั้งคู่นะฮะตกแต่งกันเต็มคันเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อนนะฮะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะฮะพี่ นะครับมาดูเรื่องมันที่ล้อก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็น เป็นล้อแม็ก CE 28 นะ นะครับพร้อมกับน็อต เล่สีแดงนะฮะแล้วก็ฝาครอบนะฮะดุมล้อสีแดงแล้วก็มีในส่วนของ ครอบคาลิปเปอร์เบรกนะฮะแมมโบสีน้ำเงินด้วย นะฮะมากับพร้อมกับยางไรเดนนะฮะตัวนี้โหลดหน้า2นะฮะหลัง4 ใหญ่มากเลยติด liner นะฮะติดฟิล์มใสนะฮะตามฉบับรถซิ่ง นะฮะ แล้วก็ไฮไลท์ตัวนี้ครับ ใส่ท่อสูตรมาด้วย นะครับ ก็ออฟเซ็ตล้นนิดนึงฮะลูกค้า อ๋อแต่ว่าเพิ่มในส่วนของหน้ายางเพิ่มการเดาะถนนมากขึ้นนะครับ นี่ ตัวคันนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้ นะฮะ วิทยุของเกียร์ออโต้กับเกียร์ ธรรมดาจะไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นตัว S เดี๋ยวเรามาชมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น cab 4หน้าตาข้างนอกเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ล้อตัวนี้ใช้เป็น RE 30นะครับ สีเดียวกันแต่คนละลาย นะฮะตัวนี้ก็คันนู้นแต่งด้วยน้ำเงินตัวนี้แต่งด้วยแดงนะครับนี่ ครับ มีคาลิเปอร์ครอบเบรกฮะน็อตล้อสีแดงแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฝาปิดเป็น คันนี้จะเลือกเป็นแบบฝาเรียบนะครับเหมือนกับฝาแท้นะครับ คันนี้ติดเป็นฟิล์มดำ นะฮะ นี่ ถ้าเป็นวิทยุตัว เกียร์ธรรมดาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับนี่จะเป็นวิทยุดินเดียว นะครับ ติด liner เรียบร้อยฮะ คันนี้จะล้นกว่านิดนึงนะครับ ลูกค้าบอกไม่กลัวด่านครับล้นก็ล้นคันนี้ใส่ท่อสูบเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็น ปลายไดไทเทมานะฮะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้น้องมิ้น อยู่ด้านหลังเนาะเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังนิดนึงครับ นะฮะเสียงท่อ นี่โอ้โห นะฮะ สุดยอด ครับ2คันนะฮะ cab 4สีเงินคู่แฝดคนละฝาคันนี้นะฮะแล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่าลูกค้าที่สนใจนะฮะอยากจะได้รถ Isuzu D-Max นะฮะตอนนี้เราทำโปรโมชั่นหลากหลายอย่างเลยนะครับก็ถ้ายังไงก็ติดต่อจุ๊บมาได้นะฮะแล้วก็ ตอนนี้มี รถตัดหน้ามานะฮะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจุ๊บด้วยนะครับก็ยังไงรถ D-Max รถ Isuzu ยังไงต้องจุ๊บจัดให้นะครับสวัสดีครับ